เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา สโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสได้จัดงานเปิดตัวนักเตะและชุดแข่งขันประจำฤดูกาล 2016 โดยในฤดูกาลนี้มาในคอนเซปต์ No Mercy ไร้ความปราณี โดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์ BG Hall ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชนจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายประวินพิรมภักดี ประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาส นายสุศรีลีลาลิศรองประธานสโมสร ทีมงานนักเตะและสตาฟโค้ชผู้สนับสนุนสื่อมวลชนและแฟนคลับเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง โดยเป้าหมายของทีม BG ในฤดูกาล 2016 ยังคงชัดเจนว่าต้องการติดเป็น top three ของศึกไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้ รวมถึงจะต้องมีถ้วยแชมป์อย่างน้อยหนึ่งรายการเข้ามาสู่สโมสร พร้อมกันนี้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดยังย้ำสไตล์การเล่นของทีมว่า ยังจะเน้นการ entertain รวมไปถึงเปิดเกมรุกเข้าใส่คู่แข่ง เช่นเดิม พร้อมมั่นใจลูกทีมต่างมีความมุ่งมั่นที่จะพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
งบประมาณและเป้าหมายในปีนี้
ก็จริงๆ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ โครงสร้างของบางกอกกลาสเนี่ยครับเราใช้เยาวชนนะ 60-70% เพราะฉะนั้นงบประมาณเนี่ยเราก็เหมือนกับปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มงบประมาณในแง่ของต่างชาติให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ต่างกับปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับ แต่จะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก็เป้าหมายครับ1ใน 3นะครับ แล้วก็แชมป์รายการใดรายการหนึ่งชัดเจนทุกปีครับ
โอ้
No Mercy สิ่งที่เราต้องการสื่อนะครับก็คือในสนามเนี่ยเราไม่มีพี่ไม่มีน้อง 90 นาทีเราใส่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาหวังเจอความปราณีนะครับ นั่นคือคำขวัญของปีนี้นะครับ ตอนณวันนี้ยังไม่มีครับก็ตัวที่เราเสริมทัพเข้ามา3คนก็ 3-4 คนเนี่ยนะครับก็น่าจะเพียงพอกับฤดูกาลนี้นะครับ
ก็นะฮะในรูปแบบการเล่นของผมอยู่แล้วนะครับเกม attacking อยู่แล้วนะฮะเล่นเกมรุกเต็มตัวนะฮะแล้วก็ entertain แฟนบอลนะครับมาทุกครั้งจะต้องดูเกมยิงประตูนะไม่มีหยุดวิ่งแน่นอนครับผมต้องการสไตล์การเล่นอย่างนี้ครับ
ดีแล้วดีแล้วชอบ ยิงยิง
เชื่อว่าหลายคนคาดหวังค่ะ ตั้งเป้าหมายสำหรับการทำทีมในครั้งนี้ในฐานะผู้จัดการทีมยังไงบ้างคะ
ครับก็สำคัญที่สุดนะว่าเป้าหมายเราปีนี้นะเราต้องคว้าถ้วยให้ได้นะผมบอกนักบอลทุกวันนะแล้วก็พูดใส่หูตลอดเวลาว่า1ถ้วยต้องมีประดับสโมสรครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่มี ผู้ชมเข้ามาเยอะขนาดนี้ครับผม แล้วก็ดีใจครับที่ได้เข้ามาอยู่ในรังของ BG แล้วก็หวังว่าจะมาเติมเต็ม ส่วนที่ BG ขาดหายอยู่ครับแน่นอนครับเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยทางโค้ชทางอะไรก็ซ้อมทุกวันอยู่แล้วว่าพวกเราเนี่ยในบ้านเราเราเปิดเกมรุกเข้าเต็มที่แน่นอนครับผม
Three.
No mercy.
No mercy ไม่มีความเมตตา I teach you ไม่
ไม่
ปราณี
ปราณี
เออไม่ปราณี ไม่ปราณี means no mercy ไม่ปราณี
ไม่ปราณี
เออ กองหลังกองหน้าคนไหนมาเขาจะบอกว่าไม่ปราณี
ไม่ปราณี
ผู้รักษาประตู Hello Hello where you from?
ลาว
ลาว ปีนี้กองหน้าที่เขามายิงจะเจอคำว่า
ไม่ปราณี
ไม่
เดี๋ยว
นี่
หัวหน้าหน่อยหน้าเหี้ยม
แค่ชุดแค่ชุดแค่ชุดลงไปไม่ต้องเตะก็ชนะแล้วเพราะชุดแข่งเราแฟชั่นเรา
ไม่ปราณี
เออ